ไปซื้อมาเยอะ ก็ดูดิ จะตกอีกแล้ว เห็นเปล่า ฝนมาอีกแล้วดูค่ะ นี่ ฝนจะตกอีกแล้ว ใครจะไปซื้อเยอะ ก็จ้องจะตกไปพัก นั่นน่ะ ฟ้าต่ำมาอีกแล้ว นี่เลยฉันบอกให้ ตี 4 ใครไม่เสร็จคือฉันไม่เอาค่ะ ไม่เอาอ่ะ ขายไม่ไหวค่ะ ตี 4 ใครไม่เสร็จฉันไม่เอาเลย ไม่มีก็ไม่ขาย เอาฉันขายแค่ที่ฉันพอได้ ฉันไม่เอา นี่ก็มานุ่งกระโจมอกอีก
ขายแก้ของแก้ผ้าอาบน้ำมาเลย
ไม่ได้จะมาไว้กลัวฝน
ไม่แก้ก็ไม่มา เราก็รอ ขายนี่ก็ได้ไม่ออกแล้ว
แล้วบ้านนู้นน่ะ เขาไม่หือไม่อือไงละ 2 วันแหละ พอเขาจอดไม่มีคนออกมา ก็มาน่าให้อด ไม่มีคนออกมาแล้วเขาจอดต้อง วางเขาจอดต้องนาน
ขายยกไปไหน
จอดแล้วไม่มา เราก็ต้องรีบไป ทำไงอะ คนไม่มา
ใคร เหรอ โล เห็นไหมคะ ชอบนะ
เออ ขายก็ต้องดูดินฟ้าอากาศมั่ง ไม่ใช่ขายตรงเดช เจออะไรก็ยัดใส่ปากไปก่อน ชิบหายหิว
ค่ะ
อดอยากปากแห้ง
ค่ะ ให้ก็ 10 บาท
ไม่ได้ของเขา จะมาเอาเขาไม่ได้ของเขาทำ
เออ ก็ไม่รู้ นึกว่ามาขาย
ของใครแม่มาขายอะ
หากระเป๋าก็ไม่เจอ เลขไหน ระยะศาสตร์นี่เท่าไหร่นะ
หิวเจออะไรต้องกินค่ะ ไปหมดนี่เอา 10 บาทสองถุง ของหาแล้วมันก็ 10 บาทนะ น้ำเต้าหู้สองถุง 10 บาทดูนี่
ตั้งกล้องวงจรไว้นะ
เดี๋ยว
ไปเลยน้องสาวนี่
เห็นไหมตัวเล็ก มาดูดิ
ไป
บ๊ายบายดิ
อะไรนี่ ไหนได้เท่าไรแล้วล่ะ
ข้างหน้ามีอะไรมั่งพี่
เมื่อวานยังอยู่เลยเอาไปเยอะจัด
ด้วย ข้างหน้ามีใกล้เกยวะ
ไม่มี มีแต่หมูอย่างเงี้ย
โอ้
40 บาท 50 บาท
หมูไม่มีเลย เออที่ไร
เออ เออแล้วดี มายัง
เฮ้ยยังไม่เจอรถดีเลยนี่
เอาชิบหายแล้ว
63
ได้นมก็เนี่ยนมไปวางไว้ง่ายแล้ว ด้วยเอานมไปไว้น่ะ เอานมไปวางไว้ก็
ให้ไปเลยเดี๋ยวแม่ต้องไป
ไก่ไก่ยกโต ข้าวแก้ว
น้องนะ
จะมาเอาไก่ไปต้ม
ได้ไม่ต้องซื้ออย่าไปซื้อเยอะเดี๋ยวกลัวไอ้นี่ฝนมันจะตก พูดลงมาว่า